สวัสดีครับช่างท้องถิ่นชัยภูมิวันนี้ผมจะมาสาธิตการ ทำ shapefile ไปใส่ใน แคด นะครับแล้วก็เอา ไฟล์ แคด ออกมาทำใน Arc GIS นะครับ เริ่มเลยนะครับไม่เป็นการเสียเวลา ไปที่ Google Earth เหมือนเดิมนะครับ Google Earth เหมือนเดิมนี่แหละแล้วก็ลากเส้น shapefile เราใหม่นะครับโดยให้ ถ้ามันเป็นเส้นตรงนะครับถ้ามันไม่โค้งเยอะก็ลากให้เป็นเส้นตรง ให้มากที่สุด อย่าพยายามให้มี point นะครับพยายามให้มี point น้อยที่สุด นะครับ คือทางผู้ตรวจเนี่ยเขาเขาเขาตรวจดูแล้วเขาว่า point มันเยอะเกินไปนะครับ point มันเยอะเกินไป จะสังเกตว่าทำไมผมต้องใส่รูป เอาเครื่องมือไปจับพิกัดด้วย ก็ให้เขายืนยันให้เขารู้ว่าเราไปจับพิกัดจริงนะครับมาทำจริงไม่ใช่นั่งขีดขีดใน Google อย่างเดียวนะครับ ซึ่ง ถ้าใครไม่มี เครื่องมือ G จี พี เอส นะครับไม่มี อาร์ ที เค ไม่มี จี พี เอส ก็ไปยืมเพื่อนนะครับไปทำการถ่ายรูปให้เขาดูว่าเราจับพิกัดจริงนะครับ ใน แบบรายงานมันจะต้องมีด้วยนะครับ นี่ครับเริ่มเลยนะครับ อันนี้ผมพอเราขีดเสร็จแล้วนะครับเราก็บันทึกนะครับบันทึกเป็นนามสกุล เค เอ็ม แอล นะ นามสกุล เค เอ็ม แอล อันนี้ผมบันทึกแล้วผมเก็บไว้แล้วผมก็เลยไม่ขอบันทึกอีกนะครับขั้นตอนนี้เราคงรู้กันดี ผมขอปิดหน้านี้เลยไปที่โปรแกรมเลยนะครับ ไปที่โปรแกรม นะ ไปที่ Layer คลิกขวานะครับ Property ไปที่ Distance Coordinate นะครับ Coordinate System อันที่สามเลือก ยู ที เอ็ม เลือก ดับเบิลยู จี เอส หนึ่งเก้าแปดสี่ เลือก Northern เลือกโซน สี่สิบแปด กดโอเคครับ จากนั้นเปิดกล่องแดงนี้ครับเปิดกล่องแดงเลือก Conversion Tool เลือก From เค เอ็ม แอล ดับเบิลคลิก เค เอ็ม แอล to Layer เลือกไฟล์ที่เราเก็บไว้เมื่อกี้นี้นะครับผมเก็บไว้ Google หนึ่ง Open ครับ รอสักครู่ มาแล้วนะครับ ต่อไปก็ โอเค สักครู่นะครับ มาแล้วนะครับมาแล้ว จากนั้นนะครับ ไปคลิกขวาที่ ชื่อไฟล์เมื่อกี้นะครับที่ผมเก็บไว้ Google หนึ่งนะคลิกขวา ไป ungroup นี่ครับ ungroup หรือ ungroup เนี่ย ungroup เนี่ย คลิกเลยนะครับ นั้น คลิกขวาที่ polygon ครับ ไปที่ Data แล้วก็ไป Export Data เลือกอันที่สอง เลือกโฟลเดอร์ เก็บนะครับผมเก็บไว้ตรงนี้แหละตั้งชื่อเป็น shapefile นะครับตั้งชื่อเป็น shapefile การตั้งชื่อก็สำคัญนะครับจะได้หาง่ายๆ shapefile F I L E หนึ่งสองแล้วกันผมตั้งชื่อเป็น shapefile หนึ่งสองนะครับเพราะว่าตั้งไว้มันหลายมันหลายอันเดี๋ยวมันจะสับสนนะครับ อย่าลืมว่าจำให้ได้นะครับว่าเราเก็บไว้ที่โฟลเดอร์ไหนนะครับ กดโอเคครับกด save นะครับ กดโอเค กด yes อ่ามาแล้วครับ มาแล้วทีนี้ขอ แต่งสีสักหน่อย ให้เป็นสีแดงแล้วกัน ความเข้มความหนาสักหนึ่งครับ จากนั้น remove polygon ออกเลยนะครับ remove polygon ออกเลย โอเค จากนั้นนะครับเราจะเอา shapefile นี้แหละเข้าไป ไว้ในโปรแกรม AutoCAD นะครับเราจะเอา shapefile นี้แหละ ทำยังไงนะครับ คลิกขวาที่ shapefile นะครับคลิกขวาที่ shapefile หนึ่งสองเราเนี่ย คลิกขวานะครับ ไปที่ Data ไปที่ Export to แคด นะครับ Export to แคด ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันถามว่าให้เราเลือกเวอร์ชัน แคด นะครับผมเลือกเป็น สองพันเจ็ด แล้วกัน ตรงนี้ ให้ตั้งชื่อเก็บไว้ที่โฟลเดอร์นะครับผมตั้งชื่อเป็น cat cat หนึ่งสองนะครับ cat หนึ่งสอง กด save กดโอเค ถ้ามันเข้าไปใน แคด มันจะฟ้องตรงนี้นะครับ ไปที่ export to แคด แสดงว่าไปใน แคด แล้วนะครับ ลองดูซิ เปิดไฟล์ แคด นะครับ เปิดไฟล์ แคด ไฟล์ แคด หนึ่งสอง โอเค อ่ะทีเนี้ย อันนี้เป็น shapefile ที่เรา ทำมาจาก Google Earth ครับ ถ้าเรา ไม่ลบเส้นข้างออกเนี่ยมันจะ แสดง point ให้เราทั้งหมดนะครับซึ่งมันเยอะมากนะครับ ซึ่งมันเยอะมาก ดูกันแบบนี้ก็น่าจะรู้นะครับ ทีเนี้ยเราต้องการ center line point เฉพาะ center line เราจะทำยังไงก็อยู่ที่เทคนิคของใครของมันนะครับ ว่าจะเอาเส้นตรงนี้มาอยู่ตรงเป็น center line ได้ยังไง ในส่วนของผมผมหาจุดกึ่งกลางก่อน อ่าไม่ใช่หาจุดกึ่งกลางก่อนนะครับ นี่ครับจุดกึ่งกลางของผมถ้ามันขึ้นสามเหลี่ยมก็แสดงว่าเป็นจุดกึ่งกลางแล้วนะครับผม mark ไว้เลยนะครับ mark ไว้ หลังจากนั้น ผมลบเส้นหัวท้ายมันออกก่อนเส้นปิดหัวท้าย เส้นปิดหัวท้าย ทำไมถึงลบครับเพราะเราจะออฟเซ็ตมันเข้าไป แต่ เส้นเนี้ยที่เราได้มาเนี่ยมันมาจากไฟล์มันมาจาก shapefile นะครับมาจาก Google Earth มันไม่สามารถออฟเซ็ตเข้าไปได้ทันทีนะครับไม่เชื่อลองดูนะครับ ไม่เข้านะครับ เราจะต้องระเบิดมันนะครับระเบิดมันออกโดยใช้คำสั่ง x space bar นะครับมันก็เหลือเป็นเส้นใครเส้นมันใช่ไหมครับ เราระเบิดแล้วทีเนี้ย เราจะต้อง จอยมันใหม่จอยมันใหม่ไม่ใช่จอยจอยมันใหม่ให้มันเป็นเส้นต่อเนื่อง ให้มันเป็นเส้นต่อเนื่องใหม่ โอเคนะครับผมต้องการเส้นเดียวเส้นนี้ผมไม่เอา เส้นนี้ผมไม่จอยละ กด J ครับ Space bar กลายเป็นเส้นนี่ครับเป็นเส้นต่อเนื่องมาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ offset มันได้เลย เนี่ยมาแล้วนะครับทีนี้ก็ปิดหัวมันหน่อยปิดหัวเพื่อจะดูว่า เส้นที่เรา offset มามัน นะครับ อันนี้สุดจริงนะครับ ข้างล่างด้วย อันนี้เทคนิคของใครของมันนะครับไม่ ไม่ใช่ว่าต้องทำแบบนี้นะครับใครทำแบบไหนก็ได้ขอให้มันได้เหลือให้มันเป็นแต่เส้นเส้น center line ผมลบออกนะครับเส้นนี้ผมไม่เอาละผมเอาแต่เฉพาะเส้น center line ลบออกเลย นี่ครับเส้น center line นะครับ ถ้าเราเอาทั้งซ้ายทั้งขวาไปรับรอง point เยอะแน่นะครับ ทีนี้เราทำไงนะครับ Save As ครับ Save As ตั้งชื่อเป็น Center Line สอง Center Line หนึ่ง สอง นะครับหรือ Center Line หนึ่ง สอง กด Save ครับ ทีนี้ไฟล์ CAD นี้ไม่ได้ใช้แล้วปิดเลย กลับไปที่โปรแกรมครับ กลับไปที่โปรแกรม กลับไปที่โปรแกรม Add Data อ๋อ ลบ remove ตัวนี้ออก ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ ให้ remove point นี้ออกก่อนนะครับ remove ออกก่อนอ๋อ remove CAD นี่นะครับ remove CAD remove CAD นะครับกดคำสั่ง remove นี้นะครับ จากนั้นไป add data add data นะครับ เราจะเอาไฟล์ CAD นั้นออกมา เมื่อกี้ผมเซฟไว้เป็น center line หนึ่ง สอง นี่ครับ center line หนึ่ง สอง ครับกด add นะครับน่ามาแล้วครับเส้น เมื่อกี้เนี่ยถ้าเราไม่ไป remove หน้าหน้า CAD มันจะไม่มานะครับ มันจะซ้ำแล้วมันจะไม่โชว์นะครับทีนี้ออกมาแล้ว แสดงว่าเรามาถูกทางแล้วนะครับ จากนั้นไปคลิกเครื่องหมายบวกตรงหน้า หน้า layer ซี แอล สิบสอง นี่ครับ Center Line สิบสอง ปิดให้หมดให้เหลือแต่ตัว polygon เออ polyline นะครับ ให้เหลือแต่ polyline นะครับปิดให้หมดนะครับปิดให้หมด จากนั้นไปคลิกขวาที่ polyline เลือกคลิกขวาที่ polyline เลือก data นะครับ เลือก data export data export data เลือกอันที่สอง เลือกโฟลเดอร์ ทีเนี้ยเราจะตั้งชื่อ shapefile ที่เป็นเสร็จเฉพาะ center line นะครับ เราเลือกเลย แต่ไฟล์นามสกุลนี้ต้องเป็น shapefile นะ ตัวเนี้ยตั้งแล้วต้องเป็น shapefile อันนี้ผมตั้งใหม่เป็น shapefile เมื่อกี้ shapefile หนึ่ง สอง อันนี้จะเป็น shapefile center line นะครับ shapefile center line shapefile center line พิมพ์ตั้งชื่อเนี่ยอย่าให้มันมีอักขระอื่นนะครับ แล้วก็ต้องเป็นติดกันนะครับ ไม่งั้นเซฟไม่ได้ shapefile หนึ่ง สอง นะครับ อันนี้เป็นนามสกุล shapefile โอเคผมเซฟครับ กดโอเค กด yes ต่อไป remove ไฟล์ แคด ออกเลย remove ไฟล์ แคด ออกเลยนะครับ มาเลือกทางนี้อีกครับทีนี้ เราไปที่ Data Management Tool จะทำ point แล้วนะครับทีนี้ Data Management Tool ตรงนี้นะครับ ไปที่ Feature ไปที่ Feature ไปที่ Feature to Point นะครับตรงไหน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 นี่ครับตรงนี้นะครับ Feature Vertex to Point ดับเบิลคลิกครับ ลาก shape file ซี แอล ที่เราทำไว้นะครับ shape file ซี แอล นะ shape file ซี แอล เข้าไปไว้นะครับ จากนั้นเลือกโฟลเดอร์ ตั้งชื่อตรงนี้เป็น point นะครับเราจะทำ point แล้ว point หนึ่งสองนะครับ กด save ครับ กดโอเคครับ เดี๋ยวนะครับ อ่าทีนี้อ่ามาแล้วเห็นไหมครับ point เหลือกี่ point เนี่ย ลดลงเยอะเลยนะครับลดลงเยอะเลย ตรงนี้เป็นการแต่ง point นะครับ เป็นการแต่ง point นะครับ เข้า ขออนุญาตนิดนึง ผมเอาตัวไหนดี เอาตัวนี้แล้วกัน สีเขียวเหรอ สิบแปดมันใหญ่ไปนะครับ เอาเหลือสักสิบก็พอนะครับกดโอเค ใหญ่ไปไหม ก็แล้วแต่สไตล์ใครชอบนะครับอันนี้ไม่ว่ากัน นะครับ อันนี้แต่ง เส้นนะครับแต่งเส้น เอาสีอะไรดี เขียวกับน้ำเงินแล้วกันนะ หนาสักสองเอา ก็แล้วแต่นะครับแต่งเอา ทีนี้ เราจะเอา point เอาตารางอะไรมาเนี่ยเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมเลยนะครับทำเหมือนเดิมเลย ไปที่ คลิกขวาที่ point นะครับคลิกขวาที่ point ไปที่ property ครับ property รอสักครู่นะครับ property อ่าไปที่ label นี้ครับ label นะครับแล้วก็ติ๊กตรง label นี้ด้วยนะครับ จากนั้นเลือกตัวนี้นะครับ เอฟ ไอ ดี เลือกฟอนต์ตัวหนังสือ แล้วแต่ตามถนัดนะครับตามถนัดอันไหนที่เราคิดว่าเราชอบนะครับ อ่ะเอานี้แล้วกัน ซี เอช บันนิว อันนี้เอาสัก สิบแปดแล้วกันสิบหกอ่ะลองสิบหกดูนะครับ เป็นสีอะไรดีเป็นสีแดง โอเคครับ เอาเล็กเกินไป เอาใหม่ สิบหกเล็กเกินไป เหมือนเดิมครับขยายตัวนี้ เอาสักยี่สิบสี่แล้วกัน ดูสิ ตัวใหญ่เนี่ย แล้วแต่นะครับ ที่ยี่สิบสี่เอาสัก ยี่สิบแล้วกันนะ อ่ะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นกี่ point ต่อไป คลิกขวาที่ point ครับคลิกขวาที่ point เหมือนเดิม ไปที่ Open Attribute Table ครับมาแล้วเหมือนเดิมนะครับอันนี้มียี่สิบสาม point เองนะครับเหลือยี่สิบสาม point จาก เป็นร้อยอะครับเหลือยี่สิบสาม point แล้วก็ไปกด ตรงนี้นะครับหัวลูกศรตรงนี้ Table Option ไปที่ Add Field ตรงนี้ให้เป็น E นะครับเป็น E ตัวเดียวแล้วกัน กดเลือกตัวนี้เป็น Double นะครับ Double โอเค เหมือนเดิมครับกดที่เดิมกด Add Field อันนี้เป็น N นะครับ อันนี้เป็น Double แล้วก็โอเคนะครับมาแล้ว E กับ N ตรงช่อง E คลิกขวานะครับ ไปที่ Calculate ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป Yes อันแรกให้เป็น x นะครับ coordinate ที่กันที่สองโอเค yes เนี่ยมาครับพิกัด ตรงนี้เช่นกันครับคลุมดำ เลือก calculate กด yes อันนี้เลือกเป็น y นะครับเลือกที่สอง โอเค yes มาแล้ว เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมตรงนี้ก็ปิดหน้าต่างไปเลย จากนั้นนะครับ ไปที่ เราจะเอามาเข้า Excel เข้า Excel นะครับเดี๋ยวผมดูก่อนขอทบทวนนิดนึง ไปที่ point นะครับไปที่ point ไปที่ point ตัวเลขมาแล้วเอาเอาตาราง Excel ใช่ใช่ใช่ต้องเป็นตาราง Excel แล้วนะครับโทษทีนะครับ เราจะเปิดไฟล์ Excel เปิดไฟล์ Excel ขออนุญาตนะครับขออนุญาตรับโทรศัพท์แป๊บนึง มาตัวนี้ทำไมเนาะ มาทางนี้ทำไมเนาะ ยาก ไปที่นี่นะครับ Convention Tool เสียสมาธิไปหมดเลย ขอโทษขอโทษตัวนี้นะครับเราจะเอา Excel แล้ว Convention Tool นะครับ ไปที่ Excel นะครับไปที่ Excel ไปที่ Table to Excel นะครับดับเบิลคลิกนะครับ ตัวนี้ ลากนะครับเราลาก ลาก point นะครับลาก point ที่เราตั้งไว้ point หนึ่งสองนะครับเข้าไป กด save ไฟล์นะครับกด save ไฟล์ มันจะเป็นพิกัด ตาราง Excel นะครับอันนี้ผมเก็บไว้โฟลเดอร์เดียวกันไฟล์งานนี่เลยพิกัด พิกัด หนึ่งสองแล้วกันนะครับ save โอเค จำโฟลเดอร์นั้นไว้นะครับนี่ครับมาแล้ว Table Excel นะครับ พิกัดหนึ่งสองผมเก็บไว้ในไดรฟ์ E อยู่ที่ test พิกัด พิกัดหนึ่งสองอยู่ไหน นะครับพิกัดหนึ่งสอง เปิดไฟล์ขึ้นมา ตัวนี้ไม่ได้ใช้ลบออก เหลือแต่ E กับ N นะครับ จบเลย ดูสิ ว่ากี่แถว ที่ใส่ เบอร์ หนึ่งสองที่เกียจพิมพ์ ยี่สิบสี่ point ลบ point สุดท้ายออก ตอนนี้ไม่อันนี้ไม่ต้องลบ point สุดท้ายแล้วนะครับลืมไปไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นเหมือน อ่า Google Earth นะครับไม่ต้องไปลบนะครับ ทีนี้ใส่สีขึ้นมา สีนี้แล้วกัน สีนี้ดีกว่า ใส่ตารางขึ้นมา ตัวเลขนี้นะครับ ให้เป็นทศนิยมสองตำแหน่ง ครับ ได้แล้วนะครับ ได้แล้ว ยี่สิบสี่ point นะครับเซฟเลย ทีนี้ ได้หมดแล้วเปิดมาที่โปรแกรม เอาเราจะเอา Excel เข้าใช่ไหมครับ อันนี้เราปิด ปิดไปเลย เอา Excel เข้านะครับไปที่ ไปที่ View นะครับไปที่ View ไปที่ Layout View ที่ Layout View ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลย นะครับสั่งแทน โอเคนะครับ อันนี้ไปจัดเอาแล้วกันเนาะจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ก็ไปที่ตาราง Excel นะครับคลุมดำ ทั้งหมด Ctrl C ที่แป้นพิมพ์นะครับ Ctrl C แล้วก็ Ctrl V ลากไว้ ตอนนี้นะครับเป็นอันจบก็ไปแต่งเอานะครับอันนี้คือ การอำการนำ การหาเอาพิกัดนะครับมาจากไฟล์ แคด นะครับมาจากไฟล์ แคด ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับไปทำดูนะครับก็คลิปนี้ หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับพวกเรานะครับต้อง ต้องผลักดันกันทุกคนครับช่วยกัน พรุ่งนี้ก็ไม่แน่ว่าผมอาจจะไป ช่วยพี่ชัยวัฒน์อยู่ที่ แก้งคอนะครับเราจะได้ ถ้าเป็นอำเภอหนึ่งเป็นสักสองคนเนี่ยผมว่าจบเร็วครับผมว่าจบเร็ว นะครับก็จะไปเน้นให้สักคนสองคนแล้วก็ให้เป็นไปเลยให้เป็นเลยแล้วก็ หลังจาก ทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้เขาลงตรวจพื้นที่อะไรเสร็จแล้วก็พวกเราก็ลองลองลองรวมกลุ่มกันแล้วก็ ทำช่วยกันนะครับ โอเคครับ สำหรับ ท่านใดที่ ทำได้แล้วก็ ยินดีด้วยนะครับสำหรับท่านที่ยังทำไม่ได้ก็ ก็พยายามต่อไปนะครับพยายามต่อไปนะครับผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ